Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดร้อน น้ำมันก็แพง ต้องอีโคคาร์คันนี้เลยค่ะ Nissan Note ปี 2017 คันนี้นะคะ ติดท็อป 1 ใน 10 นะคะ รถสุดยอดประหยัดน้ำมัน ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 568,000 บาท แต่ว่าที่รถบ้าน PRF ขายแค่ 359,000 เท่านั้นค่ะ รถคันนี้นะคะ น่าใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเหมียวพามาชมนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ คุณลูกค้าก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยตามมาเลยค่ะ
ไฟเป็นแบบ LED Projector พร้อม LED Signature Light นะคะ
ด้านหน้ากระจังหน้าแบบ V Motion
ล้ออลอยจากโรงงานขอบ 15 กระจกพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มือจับแบบโครเมียมสวยหรูมากเลย ภายในนะคะก็คือเป็นเบาะหนังสีดำภายในกว้างขวางนะคะ เบาะหลังพับได้ คอนโซลหน้านะคะ รุ่นนี้ก็จะเหมือนกันกับมาร์ชนะคะ แล้วก็อเมร่านะคะ ต่างกันแค่ตรงตัวแอร์นะคะ ตัวแอร์รุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบกลมนะคะ หน้าจอก็จะเป็นแบบ touch screen นะคะ เชื่อมต่อได้ทั้ง AUX USB นะคะ แล้วลำโพงตัวนี้มี 4 ตำแหน่งนะคะ เสียงค่อนข้างดีมากเลย ส่วนไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 65,000 กว่าเท่านั้นเองนะคะ รถ 5 ปีนะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะ ใช้งานแค่ปีละ 16,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ถือว่าค่อนข้างใช้น้อยเลย ตัวกล้องนะคะ มีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วย ปุ่มแบบว่ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ อยู่ข้างๆ เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่ 1.2 เนาะ ข้างในเป็น 3 สูบ 79 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ น็อตไม่เคยมีขยับ รับประกันแน่นอนไม่มีชนหนักน้ำท่วมหรือพลิกคว่ำนะคะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้ ฝั่งนะคะยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์นะคะก็คือครบเลย
จบแล้วเป็นยังไงบ้างคะลูกค้า หากชอบคันนี้นะคะ อย่ารอช้านะคะ รีบโทรหรือทักเหมียวเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0624619661 นะคะ ตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ออกรถ 1,000 บาท แถมขับฟรีอีก 90 วัน ฟรีค่าภาษีพรบ ฟรีค่าจัดค่าโอน โปรพิเศษดอกเบี้ย 2.79 เท่านั้นนะคะ หรือจะรับเป็น 0% นาน 6 เดือนเลย
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.